สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยนะคะ อันนี้ก็ เอ่อ ปุยได้เอาสาคู เอ่อ เขาเรียก เอ่อ สาคูด่างนะคะ คล้ายๆตระกูลข่าเนาะ สามารถทำขนมได้ เอามาปลูกลงดินไว้ที่สวนหลังบ้านกับข่าจริงๆนะคะ เอ่อ ตอนนี้ข่าก็เริ่มสวยแล้วนะคะ อีกสัก วัน ถ้าวันไหนว่างปุยจะทำ เอ่อ เป็นเมี่ยงข่านะคะ มีข่านะคะ แล้วก็จะพาไปชมสวนหลังบ้านค่ะ พาชมสวนหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็เพื่อนก็เริ่มทำนาแล้วนะคะ เพื่อนมีน้ำเพื่อนก็สูบน้ำก็น้ำลงบางส่วนนะคะ น้ำจากคลองอยู่ตรงกลางนู่นนะคะ ก็ดำนาแล้วนะคะ ส่วนดอก เอ่อ อันนี้เขาก็โรยหมดแล้วนะคะ ต้นจำปีจำปาก็โรยดอกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูของพ่อกับแม่นะคะ ตอนนี้ก็ทำนาเสร็จแล้ว อันนี้ส่วนของพ่อกับแม่นะคะ ก็ได้หว่านข้าวนะคะ หว่านเสร็จแล้วนะคะ ไถพรวนแล้วก็หว่านเรียบร้อย ก็มีบางส่วนที่เป็นของญาติข้างบ้านนะคะ เพื่อนก็ทำอ้อยกันนะคะ ค่ะ ก็มีอยู่นาอยู่สาม น่าจะประมาณไร่หนึ่งนะคะ มีอยู่สาม เขาเรียกสาม อ่า แปลงนะคะ แบ่งขั้นเป็นสามแปลงอยู่ตรงนี้นะคะ ออกไปไกลๆนู้นเห็นรถวิ่งอยู่นู่นก็เป็นถนนนะคะ ก็เป็นภูเขา บรรยากาศดีค่ะ มีครึ้มฝนนะคะ ครึ้มหลายวันแล้วแต่ไม่ตกมาถึงทางนี้นะคะ ก็หว่านข้าวไว้แล้วก็อยากให้ฝนตกมาอยู่นะคะ เพราะว่าแปลงอื่นเพื่อนก็ทำนากันแล้ว นี่นะคะ เพื่อนทำนากันแล้ว ก็บางแปลงเพื่อนก็ดำ บางแปลงเพื่อนก็หว่านเหมือนกัน คนที่หว่านก่อนเขาก็ออกแล้วนะคะ อยู่ไกลๆนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ไกลๆนู้นเลยค่ะ แปลงตรงนู้นเลยนะคะ อันนี้ก็หว่านนะคะ นี่ก็เป็นถนนเนาะ เห็นรถวิ่งอยู่ พาชมกอหน่อไม้นะคะ แหนงเขาก็เยอะเลยค่ะ ส่วนอันนี้ตรงที่เป็นแรกเขาเป็นหน่อนะคะ เขาก็ขึ้นลำสูงค่ะ แม่ก็ตัดเขาไว้ไม่ให้เขา ออกต่อนะคะ เขาก็มามีหน่อเล็กๆอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างล่างไอ้ที่หน่อเยอะๆอะค่ะ เขาก็ตายขีเอตายเป็นหักหมุนนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีแตกใหม่ ตรงนี้เห็นไหมคะ ไอ้ก่อนหน้านี้ที่เขา เป็นหน่ออะค่ะ เขา เขาตายนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็เริ่มกำลังแตกหน่อ ใหม่อีกนะคะ ฝนตกรอบใหม่ ในช่วงนี้อยู่แถวบ้านปุยก็เริ่มแล้งนะคะ ไม่ฝนไม่ตกประมาณเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว อันนี้ก็จะพาชมฝั่ง แปลงที่รกๆมีแต่หญ้าที่ตอนนั้นนะคะ พ่อกับแม่ไม่ได้ทำอะไร เอ่อ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็ไถหว่านหลังจากฤดูที่ทำผักแล้วนะคะ ก็เลยปลูกพริกนะคะ หว่านเบี้ยพริกไว้แล้วก็ปลูกพริก เพราะว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้ปุ้ยก็พามาดูเบี้ยเขาอยู่เนาะ ค่ะ แล้วก็เพราะว่าอยู่นี่มีน้ำลดนะคะ ก็ใช้น้ำประปาหมู่บ้านลดนะคะ แล้วก็มีประปาของ เอ่อ ประปาส่วนท้องถิ่นด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำสองสายเนาะ ก็ใช้สลับ ถ้าสายไหนตายก็ใช้อีกสายหนึ่ง ก็ ประมาณเกือบงาน ครึ่งงานเหมือนกันค่ะ เยอะอยู่นะคะ พอได้กินได้ขายเลยล่ะค่ะ มีทั้งพริกจินดาก็พริก เอ่อ ส้มนะคะ นี่นะคะ พื้นที่หลังบ้านนะคะ อีกส่วนหนึ่ง แต่ก่อนจะเป็นสระนะคะ ตรงนี้แถวนี้ แล้วก็เอาดินมาถม แล้วก็ ปรับไว้ปลูกผัก ตอนหน้าหนาวนะคะ แต่หน้าฝนปกติไม่ได้ทำอะไร เพิ่งมีปีนี้ปีแรกเนาะที่ทำพริก เพราะว่าถ้าทำก็ได้ทำได้แค่บวบกับอันนี้นะคะ เพราะว่า แมลงเยอะเนาะ ถ้าหน้าฝน ก็จะมีพวก เอ่อ ผลไม้ตามฤดูกาล แล้วก็พวกตะไคร้ผักสวนครัวนะคะ ข่า ส่วนมากจะเป็นข่า แล้วก็จะมีพวก เอ่อ ชะอมนะคะ ตอนนี้ชะอมเหลือต้นเดียวที่จริงเขาจะเรียงอยู่ตรงนี้ สามสี่ ต้นเขาตายไปตอนที่ว่าฝนตกหนักๆแล้วน้ำเอ่อเข้ามาตรงหลังบ้านตรงนี้นะคะ น้ำขึ้นมาเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักเสี้ยวนะคะ กินได้ค่ะ อันนี้ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ อันนี้คือเงาะนะคะ ตอนแรกแม่เอามาปลูกไว้ปุ้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพิ่งเห็นลูกเขาเพิ่งรู้นี่แหละค่ะว่าเป็นเงาะ <laughs> นึกว่าต้นอะไรนะคะ ตอนแรก นี่นะคะ อันนั้นก็จะเป็น อ่า เอาสามารถเอาไปลวกกินยอดได้นะคะ ปุ้ยเอามาปลูกไว้ เอ๊ะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ ปุ้ยจำชื่อไม่ได้ แต่สามารถเอา ดอกเขาเอายอดเขานะไปลวกกินได้ คล้ายๆ อืม เป็นสมุนไพรนะคะ รักษาโรคได้ด้วยนะคะ อันนี้ เดี๋ยวปุ้ยคิดชื่อออกเดี๋ยวปุ้ยจะมาบอกนะคะ ปุ้ยไปหาชื่อก่อน ปุ้ยจำชื่อไม่ได้อันนี้ ก็มีพวกมะพร้าวนะคะ ก็จะเป็น อ่า พวก เอ่อ กะเพราดอกม่วงนี่เยอะมาก เพราะว่าตรงที่ทำพริกนั่นก็ไถออกเยอะมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราทำผักเราก็จะมีเยอะนะคะ มันจะเกิด เม็ดเขาไหลไปตรงไหนก็เกิดหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงาะ แต่เสียดาย เอ่อ ฝรั่งนะคะ เขาตายไป แม่ก็เลยซื้อต้นใหม่มาปลูกสองต้นอยู่ตรงนู้น กับต้นมะม่วงหรือเปล่าอีกต้นหนึ่ง แล้วก็มีมะม่วงเปรี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเปรี้ยวมาก แต่ว่าเขาจะสุกแล้วก็ได้กินทีหลังเพื่อนก็ดีอยู่นะคะ จะเป็นพันธุ์ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร แต่ว่าเขาจะเปรี้ยวมากเลย ถ้ากินดิบแต่เขาก็จะแบบสุกช้าที่สุดนะคะ ก็ถือว่าโอเค ก็ส่วนมากก็จะเป็นมะม่วง มี ลำไย มีมะม่วง มีขน- ขนุนแกงนะคะ อันนี้ขนุนแกงเนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เป็น เอ่อ น้อยหน่านะคะ น้อยหน่านี่ก็เยอะ กะเพราอะค่ะ เยอะ กะเพราม่วง ส่วนมากจะเอาไว้แต่กะเพราม่วง ถ้าไม่ม่วงก็จะไม่ค่อยเอาไว้นะคะ อันนี้ฝรั่งนะคะ แม่เอามาปลูกแทนต้นเดิมที่ เอ่อ ที่ตายไป เป็นพันธุ์ธรรมดานะคะ แต่อันนี้น่าจะเป็นกิมจู อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นละมุดหรือเป็นอะไร ดู ดูไม่ออกนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ได้ถาม ถ้าทุ- ทุเรียนนี่คงจะเอามาตากแดดไม่ได้ ตอนนี้ปุ้ยกำลังเพาะเม็ดทุเรียนอยู่เนาะ อันนี้เป็นชะอมค่ะ ชะอมเยอะ มะม่วงเปรี้ยวเมื่อกี้นะคะ ข่า ส่วนมากก็จะเป็นข่าเยอะมาก กับ มะม่วง ต้นนี้เป็นมะม่วงแอปเปิลนะคะ ยังเหลืออีกลูกอยู่นะคะ มะม่วงแอปเปิล นี่เลยค่ะ มีมะม่วงแอปเปิลนะคะ ยังกินได้อยู่ ยังเก็บ ยังเหลือไว้อยู่ สองลูก นี่ค่ะ แล้วก็แม่ปลูกมะเขือไว้ เมื่อกี้ก็ได้ขายอยู่นะคะ ก็พอได้กินค่ะตอนนี้ อันนี้เป็นมะม่วง เอ่อ มันมี มีฟ้าลั่นนะคะ อันนี้ แล้วก็อันนู้นเป็นมันหนองแซง แล้วก็จะเป็นพวกผักเอาไว้ลวกค่ะ ผักก้านตรง ผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชะอม อันนี้ชะอมเนาะ ผักก้านตรง แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าแม่ปลูกต้นอะไรไว้ฝั่งนี้บ้างนะคะ อันนี้ น่าจะเป็น เอ่อ ต้น ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะ เยอะอยู่ ส่วนมากก็จะเป็นข่า ข่าจะเยอะค่ะ อันนี้ลำไยนะคะ เป็นลูกโตแล้ว อันนี้ต้นใหม่เนาะ เขาตายไปก็หลายต้นนะคะ ต้นเขาแก่อายุเยอะเขาก็ตายไป ก็มะเขือก็มีลูกพอได้กินอยู่นะคะ มะเขือดูสิคะ มะเขือนะคะ ก็เป็นป่าข่าเมื่อกี้ อันนี้เป็นลูกมันเบอรี่ที่ปุยปลูกไว้ค่ะ ที่ปุยเอามาให้แม่ปลูกไว้นะคะ ปุยไม่ได้ปลูกเอง อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงเขียวยักษ์นะคะ ได้กินสองปีแล้วเนาะต้นนี้ปลูกได้สองสามปีก็ได้กินลูกเลยค่ะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก อ่า อันนี้เป็นฟักนะคะ ฟักเขียว ดูจากอันนี้ดูออกนะคะ เพราะว่าดูใบมันก็ออก นี่เป็นฟักเขียวเนาะ แล้วก็เป็นตรงนั้นเป็นมะม่วงสามฤดู ค่ะ แล้วก็มีต้นมะละกอ ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมนะคะ แล้วก็พวกดอกแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านเนาะ อันนี้เป็นดอกแคสีแดงนะคะต้นนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะเป็นแคธรรมดา แคขาวอยู่ตรงนี้ก็เขาก็ตายแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นปลูกฟักขึ้นแทน ถูกตรงต้นเขาพอดีนะคะ ขึ้นต้นเขาพอดีที่เขาตายนะคะ เขายังไม่ล้มต้นค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาชมบ้านชมสวนหลังบ้านประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเปลี่ยนฤดูกาลเริ่มทำนาแล้วก็เดี๋ยวถ้าข้าวแตกเริ่มแตกนะคะ ของตัวเองเริ่มแตกก็จะพามาชมอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าที่อื่นเขาก็ยังไม่ได้ทำทั้งหมดเนาะ ก็อีกสักหน่อยก็จะเขียวเต็มทุ่งเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ